แค่ได้ยินเสียงกีตาร์ของเขาก็รู้เลย ว่าเขาคือ The Ant Guitar หรือว่าพี่แอน Emotion Town ค่ะ เราเข้าไปดูงานข้างในกันเลย เจอตัวประกัน ไอริ สวัสดี
เรือน้อยเรือน้อยเอาหน่อยแล้ว ไม่นานไอ้ Single ไม่นานออกไป2เพลงแล้วผมทำมา17 ปีผมเพิ่งออกไปเพลงเดียว โอ้โหดูเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวขึ้นมาร้องเพลงกันวันนี้เดี๋ยวมีอีกเยอะแยะเลยนะวันนี้คอนเสิร์ตยังไม่ได้เริ่มวันนี้ผมมาเป็นออเดิร์ฟ
โดนแล้ ว เอาแล้ ว พี่ซินจะซ่อนนะว่ามันอยู่ข้างไหนนะไอริทายนะ
พิธีกรขึ้นก่อนเหรอ
ชอบเพลงนี้ไหมไอริชอบ
มาทำให้ฉันคิดถึงเธอ
เพลงนี้เพลงของใครไอริ ป๊าป๊าชื่ออะไรอ่ะ แอนอะไรอ่ะ
แอนมอเจนเตา
ว้าว เอ้ามือมาเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่าสำคัญเพียงใด มันทำให้ฉัน ว้าว ว้าว
นี่ถ้ามีแจกันดอกไม้มาผมเป็นสารภูมิเลยครับผม
นี่ร้องเพลงดีมาก เมื่อกี้ขึ้นไปเพลงนึง บอกเฮ้ยเฮ้ยบนพัทยาเจอกัน ผมเพชรบุรีพี่
โอ้โหอย่างนี้เลยครับคนละฝั่งเลยครับผม
ชั่วฟ้าดินสลายสัญญาใจคนไม่บอก อาจจะคิดทุกครั้งที่ชื่นชมอย่ามัวทำตัวเองมืดมน
มึกใคร
เชื่อในความฝันเชื่อในความศรัทธาวันหนึ่งสำเร็จแน่นอน
จะสั่งอะไร
ขอบพระคุณค่ะ
แม่ค้ามาแล้ว
มอบเวทีอันทรงเกียรติและมีความสุขนี้
เมนูอะไรแม่ค้า
ผู้จัด
Entertain เก่งด้วยอ่ะ
ผู้จัดบอกได้เลย MC ได้เลยค่ะ
อุ้ย
ไปได้หมดเลย
แล้วเป็นเวอร์ชัน
มาแล้วเดี๋ยวผมขอเชิญน้องสาวผมสักคนขึ้นมาในช่วง2เพลงของเราในช่วงแรกก่อนงานจะเริ่มนะครับโชคดีอีกแล้วได้ขึ้นมาเล่นกับศิลปินในดวงใจผมคนเดินถนน คุณคิดว่าคนเดินถนนจะเป็นใครคนนั้นพี่พลพลส่วนผมเนี่ยพลเพื่อน อ่ะเสียงปรบมือเบาๆให้น้องซินนะครับผม
เสียงหัวใจเรียกร้องให้เธอคว้ามือฉันหน่อยเมื่อเรือของเราเจอคลื่นลม ในทะเลกว้างๆกับโลกกลมๆผสมผู้ค มากมายให้เราผจญภัยเธอกับฉันเดินไปไม่มีวัน ปล่อยมือ
ก็แค่อาการ ของคนใจสลายทั่วไป
เพลงโปรดเพลงโปรดนะคะ
ชั่วดี เจ็บคงธรรมดา ก็แค่อาการ ของคนใจสลายทั่วไป เรื่องมันจะมี แค่ครั้งเดียว
การมาดูครั้งแรกนะคะ
หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้ เพชรบุรีขอโทษ พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินเดียว หากชีวิตนี้มันสิ้นก็ดิ้นกันไป ชีวิตนี้ใช่ อย่างเดียว เพชรบุรีสุดยอดครับผม
วันนี้เรากำลังรอพี่เสือธนพลลงจากเวทีนะคะ ก็เลยขโมยบัตรของอาจารย์แอนมานะคะบัตร artist จริงๆแล้วเราเป็นแค่
เป็นวงที่จับรางวัลใหญ่ได้เยอะที่สุด
ศิลปินแบบ
เขา
ศิลปินที่ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าศิลปินเลย
ของทุกงาน
ไหนโชว์หน่อย
เราเริ่มจะแบบฟังเสียง ข้างในจนมันดังเกินไปเราก็เลยออกมาเดินเล่นข้างนอก นี่ทะเล
ขอบพระคุณทุกเสียงร้องตามครับผมก่อน
หาคำชมชมทะเลไม่ได้เลย
หาคำชมชมทะเลไม่ได้เลย
นี่คลาสสิก
ขอบพระคุณที่
วันนี้ก็ต้อง
ให้โอกาสพวกเรามาเป็น
ลาไปก่อนนะคะรอ
ดีๆแบบนี้นะครับผม
ดูคลิปต่อๆไปว่าจะเป็นอะไรนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการ